เปิดประสบการณ์เช่าเรือยอชต์ส่วนตัว 1 วันที่ภูเก็ตเป็นยังไงราคาเท่าไหร่มาดูกันค่ะ ปอใช้บริการของ Blue Voyage นะเขาจะมีน้อง butler มารับที่ท่าเรือเลยนะ Blue Voyage เขามีบริการที่สมุยภูเก็ตพัทยาหรือกระบี่ด้วยนะ นี่คือเราเดินขึ้นเรือกันเลย อย่างแรกเลยนะคะน้อง butler เขาก็จะแนะนำตัวว่าเรือเรามีใครบ้างเนาะเดินขึ้นเรือมาเราก็จะเห็น Presentation เป็นขนมและผลไม้ตามนี้เลยนะคะ คือดูดีมาก เรือลำนี้มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ บรรจุผู้โดยสารได้ 28 คนถือว่าใหญ่เลยนะคะ อากาศในทะเลเขาก็จะขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะ ใครเมาเรือง่ายทางน้องลูกเรือเขาก็จะมียาแก้เมาเรือให้นะ
แต่ไม่ต้อง
ตกใจนะคะ แป๊บเดียวกลับมาแดดออกถ่ายรูปสวยมาก
พอจอดเรือแล้วก็จะมาเล่นกิจกรรมในน้ำกันค่ะ เพื่อนๆสามารถ paddle board snorkeling ดำน้ำว่ายน้ำได้เลยนะ คือน้ำอุ่นมากและแสงสวยมากมุมนี้ยังกลับมาจากใน Pinterest อะ
ระหว่างนั้นนะคะ น้อง butler เขาก็เตรียม snack ผลไม้ให้เราตอนเสร็จเนาะคือเล่นน้ำเสร็จขึ้นมามี snack ให้รองท้องทันที และชม sunset ระหว่างทางกลับนะคะ สวยมาก ๆ เลยนะปอเช่าเรือยอชต์ครึ่งวันนะคะ ราคา 35,000 บาทขึ้นได้ถึง 10 คนเลยนะ